นั่นแหละแล้วก็ดันขาไปเลยยกขึ้นสูงๆหน่อย เฮ้ยได้พี่ไปใส่จากข้างหน้าเลย อย่ากระโดดไปข้างหน้านะ
สวัสดีครับสวัสดี แฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาตรวจท้องแม่วันทองครับ เป็นลูก SK 536นะครับ นี่ก็3 เดือน มาตรวจท้อง ใส่ของโก้ JK 105นะครับ มาดูว่า จะท้องหรือไม่ท้องนะครับ นี่เป็นสายเลือด536ก็เป็นลูกของวินเชสเตอร์นะครับ JK 105ก็เป็นลูกของทูบาดอ ทูบาดอนี่ก็เป็นลูกของวินเชสเตอร์นะครับ มาลุ้นกันครับนี่ก็3 เดือน ถึงเวลาตรวจท้องแล้วนะครับ
เรียบร้อยท้อง
เอาเพศผู้ตัวเมีย หาเรานี่
ตัวผู้พี่
ฮะ
ตัวผู้
ตัวผู้
เดานะ ปีกด้านซ้ายนี่ได้ แต่ต้องมารอลุ้นครับแบบนี้มันไม่แน่นอน
แบบนี้มันไม่แน่นอน
ท้อง1,000,000%
ท้อง1,000,000%
พี่ปล่อย
<laughs> เรียบร้อยของโก้ JK 105